ฟีเจอร์นี้ที่รอคอยมาแล้วค่ะ TikTok ใจดีนะคะ อนุญาตให้เราแก้ไขโพสต์ได้แล้วนะคะ เราสามารถแก้ไขปกคลิปของเราได้ ถ้าเราโพสต์คลิปไปแล้วเนี่ยไม่ไม่พอใจปกของเรานะคะ สามารถเลือกปกใหม่ได้ค่ะ แล้วก็สามารถแก้ไขคำอธิบายคลิปได้นะคะ บางทีเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยเราใส่คำอธิบายไม่ครบนะคะ หรือจะแก้ไขอะไรก็ทำได้ค่ะ มีข้อแม้ก็คือว่าสามารถแก้ไขคลิปเนี่ยที่โพสต์ไปแล้วไม่เกิน เจ็ด วันนะคะ และต่อ หนึ่ง วันแก้ไขได้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นทำยังไงตามครูพี่กี้มานะคะ
ที่คลิปที่เราต้องการจะแก้ไขนะคะ แล้วก็กดที่จุดสามจุดขวามือค่ะ เพื่อนๆเลื่อนหาด้านล่างนะคะ จนกว่าจะเจอคำว่าแก้ไขโพสต์ค่ะ เขาบอกว่าคุณสามารถแก้ไขคำอธิบายและหน้าปกของคุณได้วันละครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ภายใน เจ็ด วันเมื่อเราโพสต์นะคะ เลย เจ็ด วันจะแก้ไม่ได้นะ การแก้ไขคำอธิบายคลิปนะคะ เราสามารถลบแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เลย จะใส่แฮชแท็กอะไรเอ่ยถึงใครเพิ่มวิดีโอก็ได้นะคะ ส่วนการแก้ไขหน้าปกค่ะ กดเข้ามาที่แก้ไขหน้าปกนะคะ แล้วก็เลือกกรอบสีแดงนี้ค่ะ เลื่อนไปว่าต้องการจะให้หน้าปกเนี่ยหยุดที่ตรงไหนนะคะ ใครอยากใส่พวกตัวอักษรเพิ่มเติมนะ ก็กดลงไปลองเลือกดูค่ะ สมมุติว่าเราใส่ตรงนี้แล้วเราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะคะ จะเป็นสีเข้มสีอ่อนนะ เลือกได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาในช่วงที่เราต้องการย่อขยายได้หมดเลยนะคะ แล้วเมื่อเราทำเรียบร้อยเราก็กดบันทึกตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดบันทึกสีแดงข้างล่างอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆได้เคยใช้ฟีเจอร์แก้ไขโพสต์กันบ้างหรือยังนะคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะ ใครเคยแล้วพิมพ์ว่าเคยแล้ว ใครยังไม่เคยก็ไม่เคยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเซฟเก็บเอาไว้ดู แชร์ให้เพื่อนๆ แล้วคอมเมนต์ด้วยนะคะ